สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงตุลยาตั้งศิริพัฒน์จาก ดอกเตอร์ตุลยา Community ค่ะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงอาการตาแห้งและความจำเป็นของการใช้น้ำตาเทียมนะคะ หลังก่อนระหว่างรักษาสายตาค่ะ วันนี้เรามาชมกันนะคะว่าน้ำตาเทียมสำคัญอย่างไรนะคะ ในการทำเลสิกเนี่ยค่ะ ภาวะตาแห้งเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยที่เราจะต้องดูนะคะ ตั้งแต่ก่อนผ่าตัดด้วยซ้ำเลยนะคะ ว่าคนคนนี้ตาแห้งมากหรือน้อยแค่ไหน ถ้าเราตรวจแล้วเราพบว่ามีการสร้างน้ำตาน้อย หรือมีการตาแห้งเนี่ยเราต้องแก้ไขเลยค่ะ สิ่งที่ทำให้ตาแห้งได้เนี่ยก็เป็นตั้งแต่การรับประทานยานะคะ ยารักษาสิวบางตัว หรือ ยาภูมิแพ้นะคะ หรือการใช้พวก โทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์เป็นเวลานาน ก็ทำให้เกิดตาแห้งได้ง่ายนะคะ เมื่อตาแห้งมากๆบางครั้งก่อนรักษาสายตานะคะ ต้องจัดการพื้นผิวกระจกตาให้ดีซะก่อน ต้องทำให้ตาแห้งนั้นดีขึ้นก่อนที่เราจะรักษาสายตานะคะ เมื่อเรารักษาสายตานะคะ วิธีการที่เราเลือกนะคะส่งผลต่อตาแห้งมากน้อยนะคะ อย่าง PRK กับ RelexSMILE ก็ทำให้ตาแห้งน้อยกว่าอันที่เปิดแผลกว้างนะคะ เพราะว่า PRK นั้นไม่มีแผล แล้วก็ RelexSMILE แผลเล็กนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับ เลสิกหรือว่า SBK หรือ Femto ซึ่งมีแผลกว้างประมาณ ยี่สิบสอง มิลลิเมตรก็จะทำให้ตาแห้งได้มากกว่า เพราะฉะนั้นการเลือกก็จะนำไปสู่ว่าเออจะทำให้เกิดแห้งมากหรือแห้งน้อยนะคะ แล้วหลังผ่าตัดเราเกิดแน่นอนนะคะ เมื่อเราไปรบกวนผิวกระจกตา ภาวะตาแห้งนั้นเกิดขึ้นหลังผ่าตัดอย่างแน่นอน ซึ่งเราอาจจะต้องกันไว้ก่อนค่ะ หลังทำเราขยันหยอดน้ำตาเทียมสักนิดนึงในช่วงแรก จนกว่าแผลจะสมานนะคะ แล้วเมื่อดีขึ้นแล้วเราค่อยลดความถี่ของการหยอดน้ำตาเทียมนะคะแล้วน้ำตาเทียมในช่วงแรกๆที่หยอดถี่จึงอยากจะให้เป็นน้ำตาเทียมที่ไม่มีสารกันเสีย เพราะเราใช้บ่อยมากกว่าวันละสี่ครั้งต่อวันนะคะ นี่ก็เป็นหลักๆของการเลือก แต่ถ้าเกิดว่าดีขึ้นแล้วเราก็เลือกที่เป็นขวดได้นะคะ สรุปแล้วการทำเลสิกหรือการรักษาสายตาทำให้ตาแห้งได้สบายมากนะคะ แต่เราต้องประเมินสภาพทั้งก่อนทำด้วยค่ะ ว่าก่อนทำแห้งมากน้อยแค่ไหน จะต้องรักษาก่อนไหมนะคะ แล้วหลังทำเนี่ยก็บังคับตัวเองให้หยอดในช่วงแรก โดยเลือกตัวที่ไม่มีสารกันเสีย หลังจากนั้นค่อยดูสภาพตากันไปว่าต้องใช้มากน้อยแค่ไหนนะคะ หวังว่าคำตอบนี้น่าจะตอบโจทย์คุณผู้ฟังที่สนใจนะคะ วันนี้หมออยู่ที่นิทรรศการ Venus in the Shell ของคุณยูนปัณพัฒน์นะคะกำลังอยู่หน้าห้ององค์สองนะคะที่ที่มีภาพศิลปะ Installation ยู โฟร์ อันนี้นะคะ ยู โฟร์ อันนี้เนี่ยเปรียบเสมือน ความ อาจจะแอบร้ายในใจของเราที่เกิดขึ้น แต่บางทีความร้ายนั้นเนี่ยอาจจะมาในฐานะเหมือนกับ ยู โฟ ซึ่งมาด้วยความสงบก็ได้ เพราะฉะนั้นบางทีไม่ว่าบางทีเราอาจจะคิดอะไรแปลกๆร้ายๆเนี่ยมองมันอย่างสงบนะคะ แล้วทุกอย่างจะผ่านไปค่ะนะคะ วันนี้สนุกมากเลยมาพบกับ งานศิลปะอันงดงาม แฝงไปด้วยความคิดสร้างสรรค์อย่างล้นเหลือนะคะ ที่ River City ชั้น สอง ขอบคุณ River City เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำ หมอขอลาไปก่อน คราวหน้าเราพบกับเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการรักษาสายตาที่ ดอกเตอร์ตุลยา Community นะคะ สวัสดีค่ะ